17นะครับ17นะฮะอาจารย์ใช้แกนเบอร์17นะครับ
79
ขึ้นไปนะครับดูนะครับ อันนี้ครึ่งรอบนะครับผม นะครับแล้วก็1รอบนะฮะ นะครับรอบครึ่งครับผมนะครับหลังจากรอบครึ่งเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์จะใช้ตัว นะครับฟอยล์ตัวนี้นะครับห่อ นะครับห่อนี้เพื่ออะไรเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับพอห่อเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็มาใช้ตัวนี้ห่ออีกรอบหนึ่งครับ
โทษนะครับ
โอเคนะครับ บางคนมองไม่เห็นนะครับติดตามเพจได้เลยนะจ๊ะ
ขยับไปด้านนู้น
อันนี้น้ำปกติเลยครับเป็นน้ำปกตินะครับเป็นน้ำปกตินะครับ
ระวังตกเวทีนะ
น้ำนี้จะให้เหลือแค่ 20% เท่านั้นนะครับผมในการที่เราดูดเอารูดเอาน้ำออกนะครับ แล้วก็มาใส่ตัว Exchange นะครับผมที่ปลายผมทุกครั้งเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันความร้อนนะครับในการที่เรานะครับ ม้วนแกนขณะที่เราม้วนแกนอยู่นี้นะครับนะฮะเห็นไหมครับ ช่อที่1นะครับครึ่งรอบนะครับผม1รอบนะครับ1รอบครึ่งนะครับผมแล้วจากนั้นปุ๊บเราก็มาใช้ฟอยล์ตรงนี้ห่อนะครับ อุ้มความชุ่มชื้นนะครับ นะฮะหมุนเข้าไปแล้วก็มาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ ดูด้วยนะคะ ดูทุกขั้นตอนนะครับเวลาที่อาจารย์ทำงานนะครับผม ช่อที่2เห็นไหมฮะการแบ่งของอาจารย์จะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะฮะ กดแชร์ไว้ครับผมจะได้เอาไปดูนะครับ นะฮะดูในเพจของเราดูในเฟซของเรากดแชร์ไว้เลยครับ นะฮะเอาไว้ทบทวนนะครับเดี๋ยวอาจารย์อธิบายเรื่องของการใส่ฟอยล์ข้างบนเราต้องการยังไงอะไรเป็นแบบไหนทำไมต้องใส่ฟอยล์นะครับ กล่องข้างนอกมันนะใช่ไหม ข้างในจะเป็นปกติมันจะเป็นสีขาว หนึ่งรอบ รอบครึ่ง
รอบครึ่ง
อะไรนะครับ
รอบครึ่ง
รอบครึ่งทุกครั้งเลยครับผมขึ้นไปประมาณ3รอบทันทีเลย ก็จะประมาณ3รอบทุกช่อแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่พาเกตกับเรื่องของการ อะไรนะครับ ทุกครั้งที่อาจารย์มาเห็นไหมฮะอาจารย์ก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนเห็นตลอดเวลานะครับเพราะว่าการที่เราค้นคิดแล้วก็การที่เรานะครับการที่เราศึกษานะครับนี่ก็คือสำคัญที่สุดเลย นะฮะ
สบายแก่น้อย
แกน้อยวาง ของเรา
แม่ไว้ไหน
สาขา
เอาไปเลยทำไมเอาน้อยนอนทั้งลงเอา
หวีผมให้เรียงเส้นนะครับผมเห็นไหมครับ
อยู่ในลิ้นชักข้างกระจก
เอาไป
แกน
ตัวนี้นะครับ รีแพร์สุดยอดดีมากนะครับบางคนเอาไปบำรุงเส้นผมเอาบำรุงเส้นผมของลูกค้านะครับ
โชว์หน่อยค่ะโชว์เพจที่
อะไรนะฮะ เป็นกล่องนะฮะกล่องใหญ่ๆเมื่อกี้นี่ครับผม กล่องทั้งหมดจะมีทั้งหมด6หลอดนะฮะ ข้างในจะมี6หลอดครับ
อ๋อไม่น่าไปเดินดูแล้วไม่มี
ไม่มีครับมันอยู่ในกล่องครับผม หลอดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับ
ห่อฟอยล์อีกทีนึง
น้ำยาใส่ไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ห่อฟอยล์นี่เก็บผมดีเนาะ
เก็บความร้อนไว้ครับ อะไรนะฮะ ไม่ธรรมดาครับผมไม่มีอะไรธรรมดา น้ำยืดผมใส่น้ำยาเปลี่ยนโครงสร้างก่อนครับ คลิปนี้จะมีคนดูทั้งหมดประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับหรือว่าประมาณ100,000 กว่าคนนะครับตอนนี้นะฮะ บางคนกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับเพื่อเอาไปดูนะครับเทคนิคของอาจารย์นะครับ เนี่ยปลายเนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยนะครับจริงๆแล้วมันก็สำคัญทั้งหมดในการทำงานของเรานะครับ คนไหนเห็นอยู่นะอยากถามอะไรถามมาเลยนะลูกนะถามมาในเพจนะเดี๋ยวน้องเขาบอกอาจารย์เองตรงนี้นะฮะมีคนถามมาบอกนะลูก
ค่ะ
พี่คะอันนี้ค่ะบอกเซ็นเข้ากล้องหน่อยใช่ไหมคะ ค่ะ
เวลาที่เราเห็นนะครับหลายๆคนไลฟ์สดเนี่ยฮะพยายามแชร์ถ้าเป็นสิ่งดีๆก็แชร์ทิ้งไว้นะเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ อันนี้19นะครับผม
อาจารย์ข้างหัวนี่สำคัญไหมคะที่เสียบไฟ
สำคัญคือยังไงจ๊ะ
ต้องหันหน้ามาทางนี้ทางเดียวเหรอคะ
เอาเข้าหากันทั้งหมดเลยครับผม เข้าหากันก็คือเอามาทั้งหลังให้หมด ข้างหลังไม่ข้างล่างไม่เข้าข้างหลังไม่เท่าไหร่แต่สำคัญมันอยู่ข้างหน้า นะฮะ
อันนี้คือลอน mermaid นะคะค่ะ
mermaid ไกลๆครับผม
อ๋อ
mermaid แบบไกลๆนะฮะ ไม่ได้ mermaid 100% นะครับมีข้างล่างเป็นลอนข้างบนเป็น curve อย่างเงี้ยครับผม
หนูจะไปนะคะพี่ลุงเรียก
ทำไมมันเล็กจัง
อาจารย์ใช้ฟอยล์คือให้มันร้อนเสมอกันเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ทุกคนเห็นเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้นะฮะ
อ๋อค่ะ
ว่าทำไมการดัดผมสปาเพิร์มเนี่ยมันดัดแล้วมันทำไมมันห้อยลอนมันห้อยอยู่ข้างล่างมันเกิดจากอะไร มันเป็นเพราะอะไรนะฮะ นะครับ อาจารย์ต้นใช้ไมค์ได้เลยครับ
โทษนะครับ
น้ำอุ่นได้ยิ่งดีครับ ขอโทษ
โอเคนะครับ ตอนนี้อาจารย์ชมก็กำลังที่จะม้วนแกน ทั่วทั้งศีรษะแล้วนะครับเนาะตอนนี้ ของอาจารย์แอดนะครับ ก็ได้ลงน้ำยา คลายโครงสร้างเกือบเสร็จแล้วนะครับ ของอาจารย์น้องอ้อก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเคลียร์ชิดโคนแล้วนะครับ
จ้ะ
โครงสร้างเกือบจะเปลี่ยนแปลงเกือบ 100% แล้วในส่วนของ
ไม่ก็เปียกไง
ในเรื่องสีเดี๋ยวรอกันอีกสักครู่นะครับรอกันอีกสักครู่นะใจเย็นๆนะครับแล้ววันนี้จะได้รับกันหลาย
อะ
ๆ เทคนิคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน
ดัดให้เท่านี้ครับผม
ยืดงานดัดนะครับ
เท่าที่เราฉีดน้ำเนี่ยครับ
งานสีนะครับ ในเรื่องของการใช้ product ต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราได้เรียนรู้กันนะครับเนาะ
ตรงน้ำตรงไหนที่เปียกอ่ะมันก็เป็นมัน นะ ถ้าหากเราไม่เป่าเราหมุนขึ้นไปถ้าหากตรงนี้นะครับมันจะฟูเห็นไหมฮะดูบล็อกผมบล็อกไว้อย่างนี้เห็นไหมฮะมันความ curve มันก็อยู่แค่นี้แต่ตรงนี้มันไม่โดนน้ำมันก็จะไม่มีอะไรนะฮะ มันก็จะทำให้ผมมันฟูจริงๆแล้วมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ไม่เป่าก็ได้แล้วแต่นะครับผมจะทำให้ผมหมาดมาก็ม้วนเลยก็ได้ครับผม นะครับแต่เวลาที่มันโดนความร้อนหัวมันจะลูกค้าฟูครับผม มันมีเหตุมีผลอยู่นะครับผม อันนี้ใส่หรือยังครับ
จานใส่ฟอยล์เพื่ออะไร
ยังไม่บอก รอแป๊บ เดี๋ยวบอกทีเดียวจบเลย เดี๋ยวบอกแล้วบอกแหมบอกแล้วบอกแหม
อาจารย์คะที่ใส่กระดาษฟอยล์นี่ใส่ทำไมคะ
ใช่เนี่ยยังถามอยู่เมื่อกี้ก็ถามอาจารย์ยังไม่ได้ตอบ
ตอบเลย
ไม่ต้องตอบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาจารย์ตอบทีเดียวเลยใช้ไมค์ตอบเลยทีเดียวจบ
ยังไม่ตอบ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้วย ว่าแกะออกมาแล้วเวลาแกะออกมาแล้วผมเป็นยังไงเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าการใช้ฟอยล์ข้างบนมันเกิดอะไร ที่ไม่มีฟอยล์ข้างล่างมันเป็นอะไร
จาก
มันต้องมีเหตุอยู่นะครับ
ไม่ให้ความร้อนมันออกไปเลย
โอ้ย มาเสียเวลาที่มาเลย
มาจะต้องได้
มาต้องได้ต้องคุ้ม
อย่างหนึ่งก็ไม่ได้อย่างหนึ่งทุกอย่างอาจารย์ก็ต้องเสียเงินไปเรียนมานะครับเสียเงินไปเรียนมานะครับทุกวันนี้ก็ต้องเสียเงินนะครับเรียนจากไหนคะ
จาก
ไม่ยากเลยเรียนจากต่างประเทศนี่ครับ คอร์สหนึ่ง 3-4 หมื่น นะครับเรียนในออนไลน์ นะฮะ เดี๋ยวนี้เขาก็สอนกันทั้งประเทศอาจารย์ก็เรียนกับคนที่ไหนเป็นคนที่ยุโรปนะครับผม ไปเรียนในคอร์สเขาคอร์สหนึ่ง40,000 กว่าบาท นะฮะ เราก็จะได้รู้เทคนิค1 2 3แล้วก็มา match กับสิ่งที่เป็นพื้นผมของคนไทยเรา นะครับผมไม่ใช่ว่าเรียนกับเขาแล้วเราจะทำแบบเขาได้เป๊ะมันก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องมาลองผิดลองถูกอีก มันก็ต้องลงทุนนะครับทุกคนค่ะ นะครับทุกอย่างมันก็ต้องลงทุน อยากได้ก็ต้องลงทุน นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับมันก็อยู่ที่ไฟผมของเราเนี่ยที่เราจะใส่ไฟใช่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้หมด ใจเย็นๆ ครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้หมูหมดเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าไฟการทำไฟเนี่ยเป็นยังไงผมแห้งไหมอะไรแห้งไหมนะครับผมมาดูนะเดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูปล่อย ขว้างเลยก็ได้ครับผมหัวนี่4-5 ปันนะขว้าง 4 ปัน เพราะอะไรครับผมเพราะว่าถ้าเรามาใช้รอบสองมันเกิดจากอะไรมันยับพอยับผมมันก็จะทำให้ผมมันยุ่งมันนุ่มอะไรพวกนี้เข้าใจไหมครับผมนี่คือสำคัญเลย นะถึงแม้อาจารย์จะไปเสียคอร์สหนึ่ง 4-5 หมื่น ก็ไม่เคยเก็บอะไรกับลูกค้าไม่ได้เคยเก็บอะไรจากทุกคน นะครับอาจารย์ก็อยากจะมาสอนให้ทุกคน นะครับสอนที่คนคุณก็รู้เทคนิคของอาจารย์ไปก็ไปอาแมสกับตัวเองผิดก็เป็นครูทุกอย่างมันก็เป็นครูหมดนะครับผม ยิ่งไปเรียนที่ดอนเมืองหรือไปเรียนที่ไหนก็เรียนฟรีๆนะครับเอาน้ำยามาเอาหัวหุ่นมาแล้วก็สอนให้ทุกคนฟรีๆ นะฮะ อาจารย์มาก็เป็นนั่งทำนั่งคิดนั่งทำกัน นะฮะทุกวัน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 ทำทุกวัน มันก็เลยเก่งกันทุกวันทั้งวัน แต่เราไปเรียนมาแล้วเราก็นั่งรอนั่งรอมันก็ได้แค่รอ รอ รอกันไป
สเปรย์
นะครับในช่วงนี้นะครับใครอยากดูวิธีการเช็คโครงสร้างผมนะครับตอนนี้นะครับทั้งเล็กทูล่าแล้วก็ออเรนนะครับตอนนี้ที่นางแบบที่ลงน้ำยาไปแล้วทั้ง2เคสนะครับ
น้ำเปล่า เตงที่เทน้ำยาแล้วมา ใส่ไปแล้ว
โครงสร้างผมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเทคนิคการเช็คโครงสร้างผมนะครับของอาจารย์แอดนะครับ ก็จะมีอีกหลายเทคนิค มีเทคนิคหนึ่งนะครับของอาจารย์น้องอ้อมก็จะมีเทคนิคหนึ่งนะครับใครที่มองไม่เห็นอยากดูเทคนิคของการเช็คโครงสร้างผมนะครับเข้ามาดูกันใกล้ๆสามารถสอบถามอาจารย์และอาจารย์น้องอ้อมได้นะครับว่าวิธีการเช็คยังไงนะครับดูโครงสร้างคือดูยังไงนะครับเนาะเข้ามาดูกันได้นะครับตอนนี้นะครับ ดูวิธีการเช็คของอาจารย์แอดนะครับตอนนี้นะครับอาจารย์แอดจะดึงผมขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จะรูดนะครับ
ใช้ ไฟ 90 ปกติแล้วหัวนี้มันใช้ไฟอยู่ที่
บิดตรงส่วนปลายตรงที่เป็นวงกลมนะครับดูว่ามีรอยหักหรือคืนตัวหรือเปล่านะครับแบบนี้นะครับ
110 แต่วันนี้อาจารย์จะใช้แค่ 90 ปกติถ้าหากเราไม่ใส่ฟอยล์นะเราจะใช้ไฟอยู่ที่มัน110แต่เนี่ยเราจะใช้ 90
โอเคนะครับถ้าตรงส่วนที่มันหักนะครับมันไม่คืนตัวนะครับแสดงว่าโครงสร้างผมมีความคลายตัวเรียบร้อยไปแล้วนะครับถ้าหลังจากนี้เสร็จแล้วก็เอานางแบบไปล้างเนื้อครีมออกให้สะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับแล้วก็สระด้วยแชมพูล้างสารตกค้างปรับสภาพและคืนสภาพเส้นผมด้วยการทำสปาอีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมา
15 นาทีพอเดี๋ยว ถ้าได้ 15 นาทีแล้วนะ ถ้าได้ 15 นาทีแล้วนะ มึงก็แกะแกน
ม้วนแกนนะครับขึ้นแกนกันนะครับเนาะเดี๋ยว
โหเอาฟอยล์ออก เอาฟอยล์ออกนะ
ในส่วนของลอน mermaid นะครับขึ้นแกนยังไง
เอาฟอยล์ออกนะ พอฟอยล์ออกปุ๊บหมุนเข้าไปเหมือนเดิม
นะครับขึ้นลอนยังไงนะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคและวิธีการกันนะครับเนาะ
เอาจนเอาแกน มันเย็นคานี่เลย เข้าใจไหม
นะครับ ใช้เทคนิควิธีการดึงก็ได้ใช้วิธีการมัดก็ได้หรือเทคนิควิธีการคลี่ดูผมก็ได้นะครับหลายๆเทคนิคนะครับสามารถผสมผสานเอามาใช้ปรับใช้ในงานได้ทุกงานนะครับ
ไปอยู่ไหนอะ โควิดอะที่บ้านน่ะ
ใครถนัดในเรื่องของการเช็คแบบไหนนะครับสามารถเช็คแบบนั้นได้เลยนะครับเนาะ
วี ของแยม
เคยออดนะ
ตอนนี้อาจารย์ชมก็จะม้วนแกนก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งไฟใช้อุณหภูมิไฟกันนะครับเทคนิคของการใส่ฟอยล์นะครับจะไม่ใช้อุณหภูมิไฟเหมือนกับที่ไม่ใส่ฟอยล์นะครับ จะใช้อุณหภูมิไฟเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าอาจารย์ชมจะใช้อุณหภูมิไฟเท่าไหร่นะครับ สังเกตนะครับ มารอบนี้นะครับ อาจารย์ชมมีเทคนิคใหม่ ๆ มาให้แล้วก็ เวลาม้วนแกนนะครับ อาจารย์ชมจะใช้แกนไซส์ใหญ่ขึ้นผิดปกตินะครับ มีใครเคยสังเกตไหมครับ มีใครสังเกตบ้างไหมว่า จากรอบที่ผ่านๆมากับมารอบนี้นะครับ การดัดของเราสไตล์การดัดของเรานะครับ เปลี่ยนไปนะครับเนาะเทคนิคการดัดเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็การใช้ แกนดัดนะครับ เปลี่ยนไปนะครับเนาะใช้แกนใหญ่ที่ใช้แกนที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ดีไซน์ทรงที่เปลี่ยนไปนะครับเนาะนะครับโอเคนะครับนางแบบอาจารย์ชมตอนนี้กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ขออธิบายที่อาจารย์ทำไมต้องใช้ฟอยล์จับนะครับ ทุกคนเคยไหมครับเวลาที่เราดัดผมอะครับการดัดสปาเพิร์มน่ะลอนมันจะห้อยอยู่ข้างล่างตลอดเวลาถูกต้องไหมครับแล้วมันไม่มีความ curve อยู่ข้างบนใช่ไหมครับเพราะอะไรครับผมเพราะว่าความร้อนมันได้เฉพาะปลาย ความร้อนมันได้เฉพาะปลายจำนะฮะแต่ที่เราใช้ฟอยล์หุ้มส่วนด้านบนเอาไว้เพราะว่าเราต้องการนะครับผมฟอยล์ตัวนี้นะครับจะเก็บความร้อนได้ดีกว่าการใช้อะไรนะครับผมใช้ กระดาษพันแกนเข้าใจไหมฮะนะครับผมมันจะอุ้มความชุ่มชื้นเอาไว้ตัวนั้นมันเลยเพราะว่าต้มผมนั่นแหละเข้าใจไหมฮะมันจะอุ้มแล้วมันจะไม่ทำให้ผม ไม่ให้ความร้อนระเหยออกไปเข้าใจไหมครับผมนั่นแหละคือเหตุผลเดี๋ยวอาจารย์หลังจากที่เราม้วนแกนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยขึ้นไฟเสร็จแล้วอาจารย์จะเอามาแกะให้ดูนะฮะแกะให้ดูว่าตรงที่เราใส่ฟอยล์ลอนมันเป็นแบบไหนตรงที่เราไม่ใส่ฟอยล์ลอนมันเป็นยังไงนะครับนะฮะก็เป็นลักษณะอย่างนั้นเลยนะฮะ